100.5 MCOT News Network.
สวัสดีครับเพื่อนนักลงทุนครับ 100.5 เจาะหุ้นนะครับ วันนี้เอาหุ้นกราฟ มา 5 ตัวหุ้น กราฟ 5 ตัวหุ้นเนี่ยจะมีเหมือนอย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ มีตัวของ PE มี P-Book แล้วก็มีตัวกราฟ มาดูกันว่า 5 หุ้น 5 ตัวเนี่ยในแง่ของตัวปัจจัยพื้นฐาน ในแง่ของ PE ในแง่ Dividend ในแง่ Earning per share ราคาหุ้นเหมาะสมอยู่ตรงไหน แล้วก็ตัวกราฟเป็นอย่างไรครับ แต่ก่อนที่จะไปดูตรงนั้นเนี่ยไปคุยกับคุณชอก่อนแล้วกันนะครับว่าตลาดเป็นยังไง มีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างครับคุณจอครับ
ครับถ้าดูภาพใหญ่นะครับก็หนีพ้นว่าเราจะถึงแล้วแม้เราจะดูเซ็ตดูหุ้นประเทศไทย แต่สุดท้ายก็ต้องดูภาพใหญ่ของตัวของตลาดหุ้นอย่างเช่นดาวโจนส์ด้วยนะครับดาวโจนส์เองตอนนี้ต้องบอกนะครับว่าก็ฟื้นตัวขาขึ้นค่อนชัดเจนนะครับสร้างยอดฐานยกสูง และตอนนี้ก็เป็นการช่วงชะลอตัวสั้นๆของดาวโจนส์นะครับก็คาดว่าดาวโจนส์เองก็คงจะพักตัวชั่วคราวจากตอนนี้ที่ 39,200 ลงยังไงก็ตามเนี่ยถ้าลงขาขึ้นดีๆก็คงไม่ควรจะหลุด 39,000 แล้วก็หลังจากนั้นพักตัวเสร็จสัปดาห์หน้าคงขึ้นกันต่อนะครับและดาวโจนส์ขึ้นรอบนี้ก็คงจะขึ้นทะลุกรอบสามเหลี่ยมที่เห็นตรงนี้ได้ และตัวของ อิชิโมกุเองตอนนี้ก็ถือว่าเป็นขาขึ้นอยู่แล้วนะครับเพราะยืนเหนือเมฆชิโมกุเมฆชิโมกุในคตก็เป็นสีเขียว ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีที่ดาวโจนส์เองคงจะมีโอกาสที่จะเป็นขาขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับส่วน SET Index เองเนี่ยตอนนี้ก็สัญญาณที่ทางบวกมีเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าจากเดิมทีที่เราเห็นเนี่ยไอตัวของ เซตเดิมทีที่เป็นขาลงนี้เซตก็เริ่มฟื้นตัวเป็นขาขึ้นชัดเจนนะครับตอนนี้ก็สร้างฐานตัว W เรียบร้อยแล้วก็กลับมายืนเหนือค่าเฉลี่ยทั้ง 10 วัน 25 วันไปเรียบร้อย และตอนนี้กำลังพยายามชนะตัวยอดของตัว W อยู่ว่าจะสามารถจะผ่านยอดนี้ได้ไหมครับก็คือประมาณ 1325 โดยประมาณนะครับถ้าผ่าน 1325 ขึ้นไปได้เนี่ยเท่ากับว่าโอกาสจะวิ่งไปหาตามเป้าของตัว W มีความเป็นไปได้มากนะครับแต่ก่อนถึงเป้าตัว W เนี่ยเราก็คงจะเห็นเลยครับว่ามันคงต้องผ่านตัวแนวต้านสำคัญนะครับตัวแถว 1340 1350 เส้นค่าเฉลี่ย 75 วันก่อน หลังจากนั้นค่อยไปพูดถึงระดับ 1360 ซึ่งจะเป็นเป้าของตัว W นั่นเองนะครับ ส่วนกรณีของการจะขึ้นไปได้ไกลเนี่ยนะครับก็ต้องบอกนะครับว่าโอกาสที่เซ็ตจะขึ้นยาวขึ้นเป็นเดือนเนี่ยตอนนี้คงตัวสำคัญคงขึ้นแต่ต่างชาติอย่างเดียวนะครับว่าต่างชาติจะกลับมาซื้อสุทธิอย่างต่อเนื่องเป็นหลักพันล้าน และต่อเนื่อง เป็นเดือนที่เราเห็นไหมต่างชาติซื้อที่ต่อเนื่องเป็นเดือนเนี่ยโอกาสที่เซ็ตจะขึ้นต่อเนื่องเป็นเดือนเนี่ยหรือไปให้ไกลเกินฝันเลยก็คือว่าไปถึง 1390 แนวต้านยอดเดิมใกล้ค่าเฉลี่ย200 วัน หรือจะพ้น1,400เนี่ยมันขึ้นกับต่างชาติแหละถ้าต่างชาติแผ่วซะก่อนเนี่ยมันอาจจะไปไม่ถึงนะครับซึ่งก็คงระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะต่างชาติหลอกเรามาหลายรอบแล้ว หลอกว่าจะขึ้นสุดท้ายก็ขึ้นไม่จริงนะครับ มาดูอีกภาพหนึ่งนะครับคือภาพของค่าเงินบาทค่าบาทตัวนี้ก็เป็นตัวสะท้อนเรื่องของการที่ต่างชาติเริ่มซื้อกลับเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าต่างชาติเริ่มซื้อกลับมาเนี่ยค่าบาทเองก็มีลักษณะการเริ่มแข็งค่าเราเห็นนะครับตอนนี้ค่าบาทในน้ำหลักเป็นการแข็งค่าเรียบร้อยแล้ว MAC ของค่าบาทเนี่ยใต้ศูนย์แล้วเล่นใต้เฉลี่ยทุก 10 25 75 วันเรียบร้อย เล่นอยู่ใต้เมฆชิมกุด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าบาทเองมีโอกาสสูงเลยนะครับ ที่จะมีสถานการณ์แข็งค่าต่อถึงแม้ช่วงสั้นจะมีการอ่อนค่ากลับมาบ้างแต่สุดท้าย มันจะมีความเป็นไปได้สูงว่าจะแข็งค่าจะหลุด 36.3 แล้วก็แข็งค่าต่อไปถึงระดับ 36 ถ้ายิ่งแข็งค่าต่อเนื่องต่ำ36 ได้ยิ่งดีเลยโอกาสที่เซ็ตจะเป็นขึ้นต่อเนื่องไปไกลก็จะเพิ่มมากขึ้นเลยนะครับส่วนกรณีที่จะพลิกเนี่ยความได้ตัวนี้ค่อนข้างจะน้อยเพราะน้ำหนักเป็นการชี้ลงหรือขาลงหรือพูดง่ายๆเป็นการแข็งค่าถ้าจะพลิกเป็นการอ่อนค่าครั้งก็ต้องอ่อนค่าเกิน 36.7 ขึ้นไปนะครับถึงจะพลิกซึ่งตอนนี้ค่อนข้างจะยากหน่อยนะครับ ส่วนตัวของน้ำมันครับน้ำมันช่วงนี้ต้องบอกนะครับว่าน้ำมันช่วงนี้เนี่ยถึงแม้น้ำมันจะเป็นขาขึ้นอยู่นะครับแต่ช่วงสั้นๆน้ำมันเนี่ยปรับตัวลงค่อนข้างจะต่อเนื่องมา4วันแล้วนะครับเป็นการปรับลงหลังจากที่ Stochastic Overbought นะครับตอนนี้ถือว่าลงมาค่อนข้างจะพอสมควรเลยเพราะลงใต้ค่าเฉลี่ย5วัน10วันและกำลังทดสอบแนวรับค่าเฉลี่ย25วันสำหรับน้ำเบรนนะครับอยู่ที่ระดับประมาณ84แล้วตอนนี้ก็ลงมาตรงแนวรับของเมชิมกุพอดีด้วยตอนนี้ก็ดูแนวรับแรกก่อน84รับอยู่ไหมแต่ถ้ารับไม่อยู่ระวังแนวรับสุดท้ายของเส้นค่าเฉลี่ย200วันนะครับว่าอย่าหลุดระดับ 83 ลงมาถ้าปิดใต้ 83 ลงมาระมัดระวังนิดนึงว่าความเสี่ยงที่การขาลงก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนตัวทองคำเองถ้าเรามาดูจะพบนะครับว่าในแง่ทองคำเองในช่วงนี้จะพบเลยว่าทองคำเองเนี่ยจะมีสถานการณ์ที่ยังไม่ยอมไปไหนไกลนะครับจากเดิมทีที่ตอนแรกดูเหมือนว่าเอ๊ะมันจะขึ้นไปจนถึงยอดเดิมหรือเปล่าเพราะล่าสุดเนี่ยมันขึ้นที่ 2930 กว่าๆนิดหน่อยนะครับแต่สุดท้ายก็ไปไม่พ้น 2,400 ตอนนี้ร่วงลงมาใหม่แล้วครับปรับระดับลงมาอยู่ที่ระดับ 2368 แต่เหตุผลทางเทคนิคที่บอกว่าเอ๊ะทำไมร่วงล่ะเพราะว่าถึงแม้มันขาขึ้นก็จริงแต่มันไป overbought ใกล้แนวต้านยอดเก่าพอดีนะครับใน2วันนี้ก็เลยปรับตัวและย่อลงมาแต่ย่อลงมาเนี่ยก็เป็นการย่อเหมือนกับเป็นย่อชั่วคราวให้หาย overbought ย่อขาขึ้นนะครับมีโอกาสเหมือนกันที่ตอนนี้เริ่มมีอาการเด้งกลับต่อค่าเฉลี่ย10วันแล้วอาจจะขึ้นทดสอบ 2,400 ทีถ้า 2,400 พื้นได้ผ่านได้เนี่ยก็ไปหวังระดับ 2450 ใกล้ๆยอดเก่าได้นะครับส่วนตัว Bitcoin เมื่อไหร่บางท่านอาจจะติดตาม Bitcoin อยู่ Bitcoin ช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะครับแนวโน้มหลักของ Bitcoin เป็นขาลงชัดเจนนะครับชาติยอดฐานเตี้ยลงราคาลงใต้เฉลี่ยทั้ง 10 25 75 วันเล่นอยู่ใต้ ตัวเมชิกุในอนาคตก็เป็นสีแดงด้วย MC เล่นอยู่ใต้สูงช่วงสั้นมีการ rebound เด้งกลับบ้างนะครับพอลงมาใกล้รับค่าเฉลี่ย200 วันใกล้ๆ 50,000 นิดๆนะครับตอนนี้ขึ้นที่ 58,500 ตอนนี้ก็ต้องดูต่อว่าการดีดกลับช่วงสั้นเนี่ยจะขึ้นไปพ้น 60,000 ได้ไหมถ้า 60,000 พ้นได้ค่อยหวังการขึ้นไปหาระดับสูงถัดไปแต่ระดับสูงที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนโลกเป็นขาขึ้นอีกครั้งอย่างน้อยสุดก็ต้องผ่าน 65,000 ขึ้นไปนะครับตอนนี้อยู่ที่ 58,500 ก็พูดง่ายว่า โอกาสที่ฟื้นทันทีเนี่ยยากหน่อยนะครับอาจการเด้งสั้นแบบ rebound ระยะสั้นอาจเป็นไปได้ครับ มาดูตัวของกลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มแรกนะครับวันนี้เรามาพูดถึงกลุ่ม ICT ครับกลุ่ม ICT เนี่ยถ้าเรามาดูนะครับในรอบนี้ถือว่าเขาเรียกว่าฟอร์มสวยนะครับเพราะว่าเป็นภาพขาขึ้นชัดเจนแล้วก็มีการ เขาเรียกว่ากระโดดแก็บขึ้นอย่างรุนแรงหลังจากที่สร้างยอดมา4ยอดนะครับแล้วพอกระโดดปุ๊บก็กระโดดผ่านเลยแล้วขึ้นต่อเนื่องไปแต่ถึงไงก็ตามเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นขาขึ้นที่อยู่เหนือค่าเฉลี่ยทุกเส้น MC เหนือศูนย์และเหนือไม่ชิมกุด้วยแต่ระยะสั้นเนี่ยเริ่มมีสถานการณ์ที่การเกิด overbought ระยะสั้นของ Stochastic แล้ว RSI ก็เกือบจะ overbought RSI ตอนนี้อยู่ที่ 68 นะครับเกือบ 70 แล้วครับ
ICT ที่ดูโดดเด่นมากนะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหุ้น True ครับ True นั้นมีลักษณะของการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นในแง่ของปัจจัยพื้นฐานในแง่ของตัว True เนี่ย earning per share ยังติดลบอยู่ลบ 0.02 เพราะนั้น PE จะหาไม่ได้ เพราะนั้นพอ PE หาไม่ได้เนี่ย Intrinsic Value หรือราคาเป้าหมายของตัว True เนี่ยต้องเล่นโดยใช้กรณีของกราฟในแง่ของตัวกราฟเองเนี่ยระดับราคาหุ้นเนี่ยขึ้นมาถึงระดับราคาสูงสุดอยู่ที่9บาท15สตางค์ ในขณะที่ขยับมาจากระดับราคา8บาท50นะครับเพราะนั้นตัวที่ระดับราคา9บาท5สตางค์แล้วจุดสูงสุด9บาท15สตางค์เนี่ยน่าจะเป็นจุดสูงสุดของตัว True อยู่แล้ว เพราะนั้นระมัดระวังใน True ในขณะที่ตัว Slow Store ของตัว True เนี่ยไปอยู่ที่ระดับ 80 แล้ว เพราะนั้นต้องระมัดระวังให้มาก ถ้าอยากจะซื้อตัว True และหาจุดรับที่สำคัญ8บาท50จะเป็นจุดรับที่สำคัญครับใครที่เป็น aggressive หน่อยกล้าได้กล้าเสียหน่อยนะครับที่ระดับราคา 9 บาทต่ำลงมาจนถึง8บาท50นะฮะนั่นเป็นจุดรับ จุดที่ปลอดภัยเลยของตัว True เนี่ยคือขึ้นมาจากระดับราคาประมาณ 8 บาทนะครับเพราะนั้นระดับราคาเป้าหมายที่เป็นจุดรับที่สำคัญเส้นใช้ moving average ในแง่ของ 75 วันเนี่ยจะยืนอยู่ที่ระดับ8บาท30สตางค์ครับในแง่ของตัว True ครับ
ครับมาดูชุดของกลุ่มธนาคารนะครับธนาคารเองต้องบอกนะครับว่าณในภาพปัจจุบันก็ถือว่าเป็นการฟื้นตัวขึ้นมาตามเซ็ตก็จะดูดีพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าธนาคารเองจะมองเป็นสร้างฐานตัว W สร้างฐานยกสูงก็ได้นะครับมันฐาน W มันจะเล็กน้อยแต่ว่าการขึ้นของธนาคารถือว่าเก่งกว่าเซ็ตเล็กน้อยนะครับเพราะสามารถผ่านยอดของตัว W ได้แล้วตอนนี้อยู่เหนือค่าเฉลี่ยทั้ง10วัน25วันเรียบร้อยแต่ช่วงสั้นเนี่ยความที่มีโอเวอร์ระยะสั้นทำให้วันนี้ก็เลยมีสถานการณ์ปรับตัวหลังจากที่ขึ้นไปใกล้แนวต้านแค่75วันยังไม่ผ่านนะครับวันนี้ก็เลยอาจจะมีแรงขายระยะสั้นทำให้เกิดการย่อตัวลงมานะครับตอนนี้ที่358นะครับถ้าดูตามแนวค่าเฉลี่ยแล้วถ้าปรับไปขาขึ้นเนี่ยก็ไม่ควรจะหลุด355ลงมาจาก358แล้วอาจจะพักตัวชั่วคราวแล้วสุดท้ายก็ไม่หลุด35แล้วขึ้นไปใหม่แบบนี้ใช้ได้และถ้าสามารถผ่านแนวต้าน75วัน364ขึ้นไปได้อันนั้นยิ่งดีเลยครับ
วันนี้เอาหุ้นของตัวไทยพาณิชย์เนี่ยมาให้พิจารณา ในแง่ของไทยพาณิชย์เนี่ยดูจากกราฟก่อนนะครับระดับราคาหุ้นเนี่ยขึ้นมายืนอยู่ที่ระดับราคาประมาณ106บาท50สตางค์โดยมี moving average นะครับในเส้น200วันเนี่ยนะครับมี จุดสัมผัสอยู่ที่ประมาณ107บาทเพราะนั้นโอกาสที่จะผ่าน107บาทซึ่งเป็นแนวต้านที่สำคัญของ moving average ใน200วันเนี่ยค่อนข้างยากคราวนี้ดูปัจจัยพื้นฐานบ้างครับในแง่ของ earning per share เนี่ยได้อยู่ประมาณไตรมาส 1 ได้3บาท35สตางค์ถ้าคูณด้วย4ไตรมาสจะได้ประมาณสัก13บาท50สตางค์ เล่น PE เนี่ยปัจจุบันเล่น PE อยู่ประมาณ 8 เท่า ถ้าเราคูณด้วย 8 เท่า ระดับราคาหุ้นของหุ้นตัวนี้ควรจะไปยืนอยู่ที่ 107 บาท เพราะนั้นระยะสั้นๆ 107 บาทยังเป็นแนวต้านอยู่ในแง่ของตัวไทยพาณิชย์นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเอาตัว 9 PE ที่ 9 เท่านะฮะ 9 เท่าคูณด้วย 13.5 เนี่ยนะครับเราจะได้ราคาหุ้นอยู่ประมาณ 121 บาท นั่นคือราคาเป้าหมายของตัวทูระยะให้ขอประทานโทษเป้าหมายของตัวไทยพาณิชย์ระยะกลาง เพราะฉะนั้นราคาจุดรับนะตอนนี้จุดต้านในระยะสั้นๆ 107 บาท ระยะกลาง 120 บาทครับในตัวไทยพาณิชย์ จุดรับที่สำคัญของตัวไทยพาณิชย์เนี่ยเป็นจุดต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 100 บาทครับในตัวไทยพาณิชย์
ครับมาดูกลุ่มขนส่งกันนะครับขนส่งในช่วงนี้นะครับต้องบอกนะครับว่าถือว่าดีกลับตามเซตเหมือนกันแต่ค่อนข้างที่จะช้าหน่อยนะครับดีกลับเป็นลักษณะดีกลับอ่อนๆนะครับตอนนี้โค้งราคาก็วกไอตัวกราฟเนี่ยราคามันวกขึ้นเหนือค่าเฉลี่ย5วัน10วันแล้วนะครับในช่วงสั้นๆเนี่ยก็พูดง่ายว่ามีการฟื้นตัวตามเซตเหมือนกันแต่ยังถือว่าขึ้นช้านะครับแต่ถึงขึ้นช้าใน MACD ก็เริ่มสัญญาณทางบวกคือ MACD เริ่มตัดเหนือซิ่งแนวแล้วตอนนี้ก็ลุ้นต่อแล้วครับว่าถ้ามันจะเป็นขาขึ้นแบบจริงจังเนี่ยต้องผ่านแนวต้านถัดไปค่าเฉลี่ย 25 วันให้ได้นะครับ ตอนนี้ที่ 286 ถ้าจะผ่านแนวต้าน 25 วันต้องผ่าน 292 293 ขึ้นไปครับ
ครับวันนี้เอาหุ้น AOT มาครับ AOT เนี่ยโดนดิ่งลงมาจากระดับราคา 67 บาทนะครับมายืนอยู่ที่ปัจจุบันเนี่ยยืนอยู่ที่ระดับราคาประมาณ 57 บาท 58 บาท นะครับเป็นจุดที่ slow sto นั้นอยู่ที่ระดับประมาณ 37 เพราะนั้นในเครื่องไม้เครื่องมือทางเทคนิคเนี่ยตัว AOT น่าสนใจสำหรับการลงทุน อันนี้ดูปัจจัยพื้นฐานบ้างครับครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย AOT ออกผลการงานมา 72 สตางค์ถ้าทั้งปีก็อยู่ประมาณสักบาท 40 สตางค์ถ้าเราคิดว่าเป็นบาท 40 ตังค์บาท 40 ตังค์เนี่ยคูณด้วย PE ที่ระดับขนาดนี้เล่นด้วย PE 50 เท่านะครับราคาหุ้นอยู่ประมาณ 70 บาทครับเพราะนั้นถ้าท่านซื้อที่ระดับราคา 57 บาท 58 บาทเนี่ยเป้าหมายแรก 60 บาทครับเป้าหมายที่ 2 นั้น 65 บาท และเป้าหมายตัวต่อไปคือระดับราคา 70 บาท ผมว่าราคา 70 บาทเนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อจนถึงเทศกาลท่องเที่ยวนะครับหรือถ้าใครทนถือได้จนถึงเดือนพฤศจิกาธันวาท่านอาจจะได้เห็นราคา 65 บาทถึง 70 บาท ซึ่งเป็นราคาสูงสุดของตัว AOT ครับ
ครับอีกกลุ่มนึงนะครับถ้าเรามาดูกันต่อนะครับในกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มชุดของตัว ของ Commerce นะครับหรือกลุ่มค้าปลีกนะครับ Commerce หรือค้าปลีกเนี่ยในภาพปัจจุบันจะเห็นนะครับว่าทรงของกราฟเนี่ยดูดีมากเพราะว่าสร้างยอดฐานยกสูงชัดเจนนะครับเป็นภาพของการที่ สามารถกราฟราคาสามารถกลับมายืนเหนือค่าเฉลี่ย10วัน25วันได้แล้วและณตอนนี้เป็นการทดสอบแนวต้าน75วันพอดีแล้วใกล้กับแนวต้านของเมชิมิกุด้วยนะครับตอนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าในช่วงสั้นๆเนี่ย มันเป็นการชนแนวต้านแต่เป็นการชนแบบ overbought ด้วย ถึงแม้เป็นเริ่มเป็นขาขึ้นอ่อนๆแล้วก็ตามการชนแนวต้านระดับ 75 พร้อม overbought ระยะสั้นเนี่ยก็อาจจะมีสถานการณ์ที่อาจจะชะลอตัวปรับตัวบ้างในช่วงอาจจะในช่วงปลายปีนี้ต้นสัปดาห์หน้านะครับคงจะย่อตัวบ้างแต่ย่อตัวในทรงแบบนี้น่าเป็นการย่อตัวขาขึ้นนะครับตราบใดที่เขาไม่หลุดใต้ 28,000 ลงมา แต่ตัวนี้ที่ 29,200 กว่าๆนะครับสำหรับตัวค้าปลีกครับ
ครับวันนี้เอาหุ้นของตัว CPAXT หรือแมคโครเดิมนะฮะแมคโครเดิมเนี่ยระดับราคาหุ้นอ่อนตัวลงมาจากระดับราคา 34 บาทครับลงมาเล่นจุดต่ำสุดนั้นอยู่ยืนอยู่ที่ระดับราคา 25 บาท และขยับกลับขึ้นมานะขณะนี้ขยับขึ้นมาที่ระดับราคา 29 บาท มี moving average ในระดับราคา 30 บาท เป็นแนวต้านที่สำคัญเส้น 200 วันนะครับอันนั้นเพราะฉะนั้นตัวที่ระดับราคา 28 บาท 29 บาทเนี่ยจะมีจุดต้านอยู่ที่ระดับ 30 บาทค่อนข้างแข็งแรงครับไปดูปัจจัยพื้นฐานกันครับปัจจัยพื้นฐานของตัว CPAXT หรือ แมคโครเดิมเนี่ย earning per share อยู่ประมาณ 23 สตางค์ไตรมาส 1 ถ้ารวม 4 ไตรมาสนั้นจะได้อยู่ประมาณ 92 สตางค์เอาเป็นกลมๆก็คือประมาณบาทหนึ่ง ถ้าบาทหนึ่งเนี่ยโดย PE เนี่ยเขาเล่นอยู่ประมาณ 35 เท่า เพราะฉะนั้นบาทหนึ่งคูณด้วย 35 เท่าก็จะอยู่ที่ประมาณ 35 บาท นั่นคือราคาสูงสุดแล้วครับ ถ้าต่ำกว่านั้นลงมาเนี่ย earning per share 92 สตางค์คูณด้วย PE 35 เท่าเนี่ยเขาจะได้อยู่ที่ระดับราคาประมาณ 32 บาท เพราะนั้นแนวต้านที่ระดับเส้น 200 วันที่ระดับ 31 บาท กับแนวต้านทางปัจจัยพื้นฐานจะอยู่ 32 บาท ผมว่าหุ้นตัวแมคโครเดิมหรือ CPAXT เนี่ยจากระดับราคา 29 บาทเนี่ยมีแนวต้านที่สำคัญมากๆ คือตั้งแต่ 30 บาทขึ้นไปจนถึง 32 บาทครับ ต้องระมัดระวังที่ระดับราคานั้น นี่คือตัว CPAXT ครับผม
ครับกลุ่มสุดท้ายนะครับมาดูชุดของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์กันครับในกลุ่มนี้ต้องบอกนะครับว่าในทรงของกราฟเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มที่โดดเด่นมากเพราะเก่งกว่าเซ็ตอยู่แล้วนะครับแล้วตอนนี้ก็ยังคงสภาพขาขึ้นได้ดียืนเหนือค่าเฉลี่ยได้หมดทุกเส้นนะครับ MC เล่นอยู่เหนือศูนย์นะครับแต่ช่วงสั้นๆเนี่ยเป็นการขึ้นไปทดสอบใกล้ๆกับต้านยอดเดิมนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่สามารถจะผ่านยอดเดิมได้ตอนนี้กำลังทดสอบอยู่ว่ายอดเดิมที่เห็นใกล้ๆ 11,000 เนี่ยจะผ่านได้ไหมตอนนี้ที่ 10,700 กว่าๆนะครับแต่ก็ตามช่วงสั้นๆเนี่ยก็เริ่มที่ใกล้จะ overbought ระยะสั้นแล้วทำให้ตรงยอดใกล้ๆ 11,000 เนี่ยในรอบนี้อาจจะผ่านยากหน่อยอาจจะมีสถานการณ์ที่ขึ้นไปชนแล้วการมีการชะลอตัวหรือปรับตัวลงมานะครับแต่ก็ตามทรงของเขายังมีโอกาสลุ้นว่าอาจเป็นพักตัวขาขึ้นนะครับ
ครับวันนี้เอาหุ้นของตัว KCE มาฮะKCE เนี่ยมีแนวต้านทะลุผ่านระดับเส้น 200 วันขึ้นมา จากระดับราคาประมาณ 43 บาทนะครับตอนนี้ราคาเนี่ยมาเล่นกันอยู่ที่ประมาณ 46 บาท 47 บาท แนวต้านตัวต่อไปเนี่ยใกล้บริเวณที่ระดับ 50 บาทนะครับเป็นบริเวณที่เคยทำโลไว้แล้วก็สามารถเด้งกลับขึ้นไปคราวนี้ก็จะเป็นตัวไฮแล้วฮะที่ระดับราคา 46 บาท เพราะนั้นแนวต้านที่จะพิจารณาต่อจากนี้ไปจาก 46 บาทเนี่ยคงจะเป็นระดับ 48 บาทกับ 50 บาท ในแง่ earning per share ครับ earning per share ของเขาเนี่ยไตรมาสแรกเนี่ยไตรมาสนี้เนี่ยเขาออกมา 44 สตางค์ครับคูณด้วย 4 จะได้ประมาณบาท 76 สตางค์ทั้งปีอยู่ประมาณบาท 80 นะครับได้ประมาณบาท 80 บาท 80 คูณด้วย PE ครับ PE อยู่ประมาณ 28 เท่านะครับ28 เท่าราคาหุ้นเขาจะได้อยู่ประมาณ 50 บาทครับตรงกันเด๊ะเลยฮะ ตรงกันเด๊ะเลยเพราะนั้น KCE เนี่ยถ้าใครมีอยู่นะครับถือไว้ขายที่ระดับราคา 50 บาท ระดับราคาที่เหนือกว่า 50 บาทขึ้นไปมีความเสี่ยงนะครับราคาเคยทำไว้สูงสุด 55 บาท ราคาตรงนั้นมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงมากนะครับเพราะนั้นถ้าอยากจะซื้อตรงที่ระดับราคาต่ำกว่าระดับราคา 46 บาทลงมาเล่น 46 บาท 45 บาท 40 บาท แล้วไปขายนะฮะถ้าอยากจะขายขายที่ระดับ 50 บาท อย่ารอที่ระดับ 55 นะครับอันนั้นเป็นราคาที่ระดับ 50 ถึง 55 นั้นเป็นจุดที่อันตรายสำหรับ KCE นะครับอุตสาหกรรมที่ถ้าท่านจะดูในรอบนี้ ที่ผ่านมาประมาณ 1 เดือนเนี่ยอุตสาหกรรมที่ดูโดดเด่นมากเป็นอุตสาหกรรมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ครับอันนี้คือ 5 หุ้นมาด้วยกราฟและมาด้วยปัจจัยพื้นฐาน ปัจจัยพื้นฐานเวลาเราคำนวณเนี่ยเราคำนวณจาก earning per share 1 ปีคูณด้วย PE นะ PE เขาก็จะบอกเราอยู่แล้วว่า PE อยู่ประมาณเท่าไหร่ เอา earning per share ปีหนึ่งคูณด้วย PE จะได้ราคาที่เขาเรียกว่า intrinsic value ราคาเป้าหมายครับ วันนี้ผมสุเชษฐ์ สุขแท้นะครับ
ผมช.โชติวงศ์ เพ็ชญไพศิษฎ์ครับ
หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับนักลงทุนเพื่อที่จะดูปัจจัยพื้นฐานแล้วเก็บหุ้นบ้างนะครับ ผมมองว่าปลายปีตลาดจะดีด้วยอัตราดอกเบี้ยโลกที่มีการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้น ผมคิดว่าเรื่องที่เป็นปัจจัยภายในบ้านเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองเรื่องท่านนายกคงจะจบสิ้นลงไป เดือนกันยาตุลาน่าจะเป็นเดือนที่ตลาดหุ้นพลิกกลับมาและเป็นสิ่งที่เราคาดหวังกันครับ เราอาจจะไม่ได้เห็นดัชนี 1,600 แต่เราน่าจะได้เห็นดัชนีตั้งแต่ 1,450 ถึง 1,550 ได้ครับ วันนี้คงต้องลาเพื่อนนุ่นๆไปก่อน แล้วไว้เจอกันสัปดาห์หน้าครับ วันนี้ลาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ